สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่แบบหายไปนานมากๆเป็นแบบ เกือบหนึ่งเดือนหรือสองเดือนที่ไม่ได้นั่งอัดวิดีโออะไรแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าในช่วงแบบเวลาที่ผ่านมาก็คือทำงานค่อนข้างหนักมากนะคะ แล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยได้กลับเมืองไทยทุกคนเป็นเวลาสิบวันก็คือแบบ enjoy มากกินไม่หยุดอยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นการกลับเมืองไทยครั้งแรกในรอบแบบสามปีโควิดที่ผ่านมาก็เลยแบบปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยไหลนะคะ happy มาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่กลับมาทำงานเหมือนเดิม <laughs> ทุกคนไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะต้องสู้กับความจริงต่อไปนะคะ เราก็ต้องกลับมาทำงานนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมีอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ของเรานั่นเอง เคยสังเกตกันไหมคะทุกคนว่าทำไมต้นไม้บางที่มันถึงได้มีใบมันวาว มันขลับ มันเลื่อม เออทำไมมันสวยขนาดนี้ เขาทำกันยังไง วันนี้เราจะมาบอกวิธีกันนะคะ ไปค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเอ่อเข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ก่อนว่าบางต้นเนี่ยเขาเนี่ยชอบมีความมันวาวของใบมากๆนะคะ บางต้นก็คือเป็นใบแบบด้านๆ เป็นใบแบบไม่มีความมันไม่มีความเลื่อมนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าจริงๆแล้วต้นที่เป็นแบบว่ามีใบมันวาวนะคะ เขาจะช่วยความแว็กซี่เนี่ยแหละค่ะ ความแบบเคลือบใบของเขาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยแบบกักเก็บความชื้นนะคะ ไว้ในตัวใบ ลดการคายน้ำของใบนั่นเองนะคะ อย่างบางต้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการแบบความแบบกักเก็บความชื้นมากขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ให้แบ่งแยกนะคะ ต้นไม้ที่ต้นไหนที่ควรจะต้องแบบใบมันวาว หรือว่าต้นไหนที่เขาไม่ได้ต้องการใบมันวาวขนาดนั้น ก็เราไม่จำเป็นต้องไป เอ่อทำอะไรกับเขานะคะ และอีกอย่างนะคะ ธรรมชาติของต้นไม้ก็คือใบใหม่ที่เกิดออกมานะคะ เขาจะมีใบที่ค่อนข้างแบบมันวาวมากกว่าใบที่แก่ๆ มันก็เหมือนคอลลาเจนของคนเราเนี่ยแหละค่ะ เหมือนเวลาแบบเราเกิดมา โอ้โห แรกเกิดนะคะ เด็กก็จะมีผิวแต่งตึงนุ่มแบบเหมือนมีคอลลาเจนเยอะๆนะคะ แต่ว่าพอแบบแก่ไปเริ่มอายุแบบเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คอลลาเจนที่เรามีมันก็จะเริ่มแบบหดหายไป ความเหี่ยวก็จะมามาทดแทนนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือต้นไม้ใบใหม่ๆเนี่ยที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีแบบความมันวาวมากกว่า ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว พอแก่ไปมากๆ แก่ไปเรื่อยๆนะคะ ความมันวาวของใบเนี่ยมันก็จะเริ่มหมดลงไปค่ะ ทุกคนมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ สำหรับจุดประสงค์ที่เราจะมาทำการขัดเช็ดใบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกต้นไม้ indoor นะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่เลี้ยงในในร่มเนี่ยหรือว่าในอาคารเนี่ยคือเขาจะไม่ได้อยู่ตามธรรมชาติเหมือนต้นไม้ outdoor อย่างเช่นต้นไม้ outdoor เนี่ยเขาจะอยู่ตามธรรมชาติต่อให้จะมีฝุ่นมาเกาะมีอะไรมาเกาะ แต่ว่าบางทีเขาจะได้รับน้ำฝน และน้ำฝนเนี่ยจะเป็นตัวชะล้างที่ทำให้แบบใบเนี่ยไม่มีความสกปรกนะคะ ดังนั้นเขาก็จะอยู่แบบตามธรรมชาติของเขา ถ้าสมมติว่าต้นไม้ที่เป็นอยู่ใน indoor เนี่ยทุกคนมันจะมีฝุ่นเกาะเยอะมาก ถ้าทุกคนสังเกตอะฝุ่นจะค่อนข้างแบบมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มเลยแล้ว คือเขาไม่ได้รับแบบ น้ำฝนหรือการรดน้ำที่แบบเอ่อแบบคล้ายๆน้ำฝนนะทุกคน มันก็จะทำให้แบบฝุ่นเนี่ยมาจับเยอะ นี่ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราจะต้องทำการเช็ดล้างใบนะคะ เพราะว่ายิ่งฝุ่นเกาะมากๆนะคะ ตัว layer ของใบเนี่ย layer ของคลอโรฟิลเนี่ยมันจะโดนกดทับด้วยตัวฝุ่นนะคะ ถ้าทุกคนเห็นน่ะยิ่งแบบฝุ่นเกาะมากๆนะคะเอ่อคลอโรฟิลเนี่ยเขาก็จะทำงานยากขึ้น จะทำให้การสังเคราะห์แสงเนี่ยยากขึ้น ดังนั้นมันก็เหมือนกับมีอะไรมากรองไว้อยู่บนหน้าแบบผิวใบอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้แบบคลอโรฟิลมันไม่สามารถเข้าถึงแสงสว่างไม่สามารถเข้าถึงได้ เขาก็เลยแบบสังเคราะห์แสงได้น้อยลงนะคะ ดังนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการชะงักการเจริญเติบโตได้ ดังนั้นถ้าใครเห็นว่าต้นไม้ indoor ของคุณเนี่ย มีฝุ่นเยอะ มีฝุ่นแบบว่าเยอะแยะนู่นนี่นั่นแล้วใบมันไม่เงางามนะคะ ลองมาดูวิธีทำกันนะคะว่าเราจะใช้อะไรเช็ด อย่างแรกนะคะ เราเคยเห็นคนที่เขาใช้น้ำมันมะพร้าวเช็ด น่ะน้ำมันมะพร้าวจริงๆก็ถือว่าเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ ทุกคนก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันก็ดีมันก็โอเคมันต้องโอเคใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ดีต่อต้นไม้นะคะ เพราะว่าเป็นการแบบไปเคลือบผิวเขาโดยที่ต้นไม้เนี่ยใบเขาไม่ได้หายใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าอะไรที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันดีที่สุดแล้วกับต้นไม้ค่ะ การจะเช็ดใบของเราเนี่ย ไม่ใช้น้ำมันมะพร้าว อันนี้เป็นแบบส่วนตัวเลยนะคะ ไม่ใช้น้ำมันมะพร้าว ไม่ใช้ไข่ขาว บางคนเคยใช้แบบไข่ขาวแบบว่าเอามาเคลือบผิวใบ มันก็เออ มันก็สวยดี แต่ว่าต้นไม้มันก็ไม่ได้หายใจนะคะ แล้วไข่ขาวเนี่ย พอเราทาไปเคลือบไปเนี่ยนะคะ มันก็เกิดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบ เป็นขาวๆ เป็นแบบอะไรนะ เป็นคราบอะ เป็นคราบทุกคน เป็นขาวๆแบบติดอยู่มันก็ไม่โอเคกับต้นไม้นะคะ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คืออ่ะถ้าสมมติว่าฝุ่นเกาะมากแล้ว ทุกคนผ้าผ้าอะไรก็ได้ ผ้าคีริ้ว ผ้าเสื้อเสื้อยืดอะไรผ้าที่แบบไม่ใช้แล้วอะทุกคนอะไรก็ได้ เอามาเช็ด ใช้ชุบน้ำเปล่าเลยค่ะ ชุบน้ำเปล่าเช็ด นี่ ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น คือใช้น้ำเปล่านะคะ ชุบผ้านะคะ ผ้าชุบน้ำเนี่ยแหละ เช็ดตามใบเขาอะทุกคน แค่นี้เอง เป็นวิธีธรรมชาติออร์แกนิกที่สุด อะไรที่ออร์แกนิกดีต่อธรรมชาติ ที่สุดนั่นแหละค่ะ คือตัวเลือกของคุณ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องใช้แบบน้ำมันมะพร้าว หรือว่าพวกสเปรย์ที่ขายแบบว่าสเปรย์เคลือบใบอันนั้นน่ะ ไม่ได้แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ดีกับต้นไม้ยังไงมันก็ต้องทิ้งแบบสารตกค้างไว้ แล้วบางทีเผลอๆมันไปเคลือบทับจนทำให้แบบ ต้นไม้เนี่ยไม่ได้สังเคราะห์แสงมากไปกว่าเดิมอีกทุกคน ดังนั้นก็ลองใช้วิธีนะคะที่แบบเลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดก็คือการใช้ธรรมชาตินี่แหละทุกคน น้ำเปล่า เช็ดนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ย สังเคราะห์แสงได้มากขึ้นนะคะ มีการแบบว่าคลอโรฟิลเนี่ยมันได้รับแบบแสงสว่างแบบเต็มที่เต็มเหนี่ยวเพราะว่าไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรมากั้นนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนนะคะ ก็จะได้ รับความรู้นิดเดียว <laughs> มีความรู้นิดเดียวทุกคนแล้วมีแค่นี้ ก็ลองเช็ดดูนะคะ เช็ดกับน้ำเปล่านะคะ ยิ่งใครที่ปลูกต้นไม้ indoor นะ ต้องเช็คเลย เพราะว่าเราไม่ได้แบบทำการรดน้ำบ่อยๆนะคะ หรือว่าไม่ได้มีการแบบเอาไปตากน้ำฝนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้เกิดการชะล้างแล้วใบก็คือจะฝุ่นเกาะเยอะมากนะคะ เผลอๆคนที่เป็นเผลอๆไม่ได้กรองอากาศด้วย ไม่ได้ช่วยกรองอากาศ ถ้ายิ่งแบบถ้ายิ่งไม่เช็ดเขานะคะ ก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอ่ะทุกคนวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะสัญญาว่าจะมาบ่อยขึ้น แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะมีกลับกรุงเทพอีกนะคะ ในช่วงสงกรานต์เดี๋ยวดูกันว่าจะได้กลับจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เออ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากไปเดินแบบว่าพาทุกคนไปเดินแบบตลาดต้นไม้ที่เมืองไทยด้วยอ่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนกับหลังโควิดอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย มีใบเพื่อที่จะเก็บกับ เพื่อที่จะมาเก็บเก็บกับ โอ๊ย พูดไม่ถูกอะ กับเก็บอะไรวะ